ปิน มาแล้วเหรอแก
ฟอสเอง
มาทำไมเนี่ย
ปิ่นเขาติดงานเขาจะมาได้ยังไงหึเธอก็ถามแปลก ไป กินข้าวกัน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง เจ็บแผลอยู่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวกินข้าวนะจะได้กินยา เดี๋ยวปอทำให้ อ่า โอเคไหม โอเคโอเคค่อยๆนะ เจ็บไหม
อืมโอเคเรา
โอเคนะ มา กินข้าวกินยา จะได้หาย ออนอาหารคนป่วยมันก็แบบนี้แหละจะเอาอะไรมาน่ากินเหมือนตอนไม่ป่วยฮะ เร็วกิน จะได้หาย อืม อ่า เฮ้ย นี่ไม่อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเกลียดผักโรยอ่ะ
ผักโรย ชิบหายแล้ว กูว่าคนซะเป็นเนื้อเดียวกันเลย เฮ้ยอ้อนอย่าเพิ่งร้องอ้อนอย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวป๊อตักออกให้แป๊บนึงใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึง เสร็จแล้ว
จริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้นะเราเขี่ยเองได้
เอาหน้านิดเดียวเองป๊อทำให้แล้ว กินซะกินยาจะได้หาย
พี่ป๊อด
โอ้ย เป็นอะไรนี่ปอก็เคลียร์ผักให้แล้วนี่ไง
เออเขี่ยให้จะกินอะไรล่ะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยฮะ
ก็ ออนบอกไม่ชอบผักอะปอก็ตักออกให้นี่ไง
ไม่มีผักใช่ไม่มีข้าวด้วย
ก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไงดีมีคนที่คลั่งรักแล้วหนึ่งคลั่งเธอทีหนึ่งคิดถึงเต็มอกซ้าย